ลึกๆสูดให้เต็มปอด อ๋ออย่างเงี้ยอะทำไมหลับตา อ๋อ แกตอมเกปาเกตาเกสราปาเกสมกลาปาเก หายใจเข้าลึกๆอ๋อ อ่ะให้สุด ลบออกก่อน หายใจเข้าลึกๆอ่าแล้วปล่อยออกมา คุณทำด้วยก็ได้ สุดเนี่ยน้ำตาไหลเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำตาไหลเนี่ยมันออกนะลูกออกมา ออกออกไปลูกออกไป เอาออกเอาออก เอาออกลูก ออกมาลงขึ้นมา หายใจเข้าลึกๆกระชากมันออกมา ออกยัง ร้อนเอาออกให้หมดลูก เอาออก ร้องดังๆร้องยาวๆเลยอ้า แม่ขอช่วยดันนะช่วยดันนะ ออกเหงื่อหายใจเข้าลึกๆมันจะแน่นใช่ไหมแน่นใช่ไหม
มันร้อนค่ะ
มันร้อนมันร้อน หายใจเข้าลึกสูดให้เต็มที่ อ้า ร้องให้สุดเลยร้องให้สุดเลย เออร้องไปร้องไป ให้เขาออกไปบ่อยเขาออกไปที่มาเกาะออกไปออกไปออกไปบอกเขาที่มาเกาะให้ออกไปลูก
ปวดหัว
ตั้งจิตเออตั้งจิตตั้งจิต ตั้งจิต ตั้งจิตลูก ที่เขามาเกาะให้ออกไป หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาว บอกที่มาเกาะให้ออกไป
ปวดหัวมาก
เออ
หมดแรงแล้ว เหนื่อย
อย่าเพิ่งมันมีอะไรมาเกาะไง ไม่ต้องร้อง ปาตามรเกยสรยปาต บาจุรยสรยสรยปาลามกยตรยสราปาตายสมกปา บาจุรยสมกยตปาลาสรย บาจุรมาตายสรย โอเค อ่ะ เอาน้ำมาให้กินหน่อยเอากินน้ำมนต์ กินน้ำมนต์ลูกกินน้ำ อ่ะน้ำมนต์หายใจเข้าลึกๆผ่อนคลายผ่อนคลายหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆผ่อนคลาย เดี๋ยวก็เออ ผ่อนคลายลูกผ่อนคลาย ผ่อนคลายผ่อนคลาย ผ่อนคลายแล้วค่อยลืมตา ผ่อนคลายแล้วก็ค่อยลืมตาลูกลงขึ้นยัง ลืมตาดิลืมตาก่อน ลืมตาก่อนผ่อนคลาย ผ่อนคลาย ลืมตาลืมตา ลืมตาลูกเดี๋ยวก็หายแล้ว เพราะว่าน้ำตาน้ำตาออกแล้วก็